สถานีวิทยุมอปัตตานี FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ร่วมกับโครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เสนอรายการติวเตอร์ออนแอร์เตรียมความพร้อมด้านภาษาสู่อาเซียน
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับเข้าสู่ช่วงรายการ ติวเตอร์ออนแอร์นะครับทางสถานีวิทยุมอปัตตานีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พี่มาตูกับภาษาอังกฤษกับเรื่องราวที่สามารถจะให้คุณผู้ฟังเนี่ยนะครับนำไปใช้ประโยชน์ได้ง่าย ๆ สามารถที่จะให้คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เริ่มจากง่ายๆแรกๆเทปแรกๆเทปแรกๆเหมือนเราจัดรายการทีวีอย่างเงี้ยนะฮะตอนแรกๆของรายการเราก็มีเรื่องแนะนำของการทักทายไปแล้วนะครับ การแนะนำตัวเป็นการเบื้องต้น วันนี้พี่มาตูก็จะมาต่อยอดกันไปเลยนะครับว่าวันนี้พี่มาตูมานำเสนอเรื่องเราถ้าเราไม่สบาย <laughs> นะครับ I'm not very well นะครับ I'm not fine I'm not fine ฉันไม่ค่อยใช้นะ I'm not fine I'm not well ดีกว่า I'm not well หรือ I'm not very well ก็ได้นะครับ เรื่องอะไรเอ่ย เรื่องก็คือว่าถ้าเกิดมีคนมาถามเราว่า how are you how are you เรามักจะตอบว่า I'm fine เรา fine สบายดี ใช่ ถ้าเกิดว่าคนสบายดีสามารถตอบว่า I'm fine ได้ เหมือนที่เราใช้อยู่ทุกวันตั้งแต่ประถมมัธยมต้น มัธยมปลายมาเรื่อยๆนะครับ I'm fine สบายดี I'm well ฉันโอเค I'm good ฉันโอเคเหมือนกัน ทีนี้สมมติว่าเราไม่สบายเลยครับเราต้องการบอกเพื่อนว่าเนี่ยเราไม่สบายช่วยหน่อย เช่นหายาหน่อยพาไปหาหมอหน่อย หรือขอพักผ่อนหน่อยอย่างนี้นะครับ เราก็จะต้องมีการบอกเพื่อนให้ได้ว่าเราเป็นอะไร เพื่อนจะได้รู้ว่าจะช่วยเหลือเราได้อย่างไร วันนี้พี่มาตูก็มีอาการ 2-3 อย่างเบื้องต้นมาแนะนำเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ปวดหัว ปวดฟัน ปวดท้อง วันนี้พี่มาตูเอา 3 ปวด <laughs> ไม่ได้เอามาฝาก เอาความรู้เป็นคำศัพท์ที่สามารถเอาไปบอกว่าเนี่ยปวดหัวจังเลยถามว่าใช้กรณีไหนเหมือนที่เราใช้ในภาษาไทยเลยครับ ปวดหัวเพราะว่านอนดึก ปวดหัวเพราะว่าอ่านหนังสือเยอะเกินไป ปวดหัวเพราะว่ามีเรื่องที่ต้องคิดเยอะ ปวดหัวเพราะว่ามีเงินเยอะเกินไป <laughs> บางคนอาจจะปวดหัว พี่มาตูช่วยปวดหัวได้นะครับ เอามาแบ่งกันหัวภาษาอังกฤษใช้คำว่า head H E A D head H E A D head นะครับ head ภาษาไทยมักจะใช้ทับศัพท์อยู่บ้างเช่น head head ที่แปลว่าหัวหน้าใครเป็น head ของโครงการนี้ใครเป็น head ของกลุ่มนี้ใครเป็น head ของงานนี้คงเคยได้ยินอยู่คงจะเคยได้ยินอยู่บ้างนะครับคำว่า head แปลว่าหัวนะครับหรืออาจจะเป็นหัวหน้าใช้คำว่า head แทนคำว่าหัวหน้านี่ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าดูหนังโอ้โหเข้าหนังเลยถ้าดูหนังพวก CIA พวก FBI หนังจราจรจารกรรม <laughs> อะไรอย่างนี้ก็จะมีศูนย์ปฏิบัติการใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้คำว่า headquarter เป็นสำนักงานใหญ่ headquarter แปลว่าสำนักงานใหญ่สามารถใช้กับทุกๆอย่างเช่น บริษัทที่มีสำนักงานใหญ่ก็สามารถใช้คำว่า headquarter เป็น business เป็นด้านธุรกิจก็ได้นะครับอ่ะ head แปลว่าหัว tooth tooth แปลว่าฟันนะครับ T O O T H tooth tooth แปลว่าฟันนะครับออกเสียง tooth แล้วก็เอาลิ้นดันฟันบน tooth เพราะ th จะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งหัวฟันแล้วก็ท้องนะครับ หัวฟันท้องอะหัวฟันท้อง <laughs> มีเพลงจะมีแต่หัวไหลตู่นะหัวฟันท้องอ่ะโอเค หัว head นะครับฟันคือ tooth ท้องคือ stomach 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 ออกเสียงตามทีละอันนะครับเอาหัวก่อนแล้วก็ฟันแล้วก็ท้องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะบอกว่าเราปวดหัวเราปวดฟันเราปวดท้องเราจะได้รู้ว่าเวลารวมกันมันจะเป็นยังไงทีนี้พี่มาตูให้ลองซ้อมอ่านแยกดูก่อนนะอ่ะ head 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 อีกตัวหนึ่งฟันนะครับ tooth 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 ตัวต่อไปครับท้องครับ stomach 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 ดีมากครับทีนี้เราจะใส่คำว่าปวดเข้าไปคือปวดหัวปวดฟันปวดท้องนะครับใช้คำว่าใช้ตัวอักษร A C H E ache ache นะครับ เขียนติดกันเลย H E A D A C H E head ache แปลว่าปวดหัว head ache ถ้าอ่านช้าๆเสียงจะต้องแยกกันนะครับควรจะอ่านเสียงแยกกันเช่น head ache ปวดหัว tooth ache ปวดฟัน stomach ache ปวดท้อง แต่ถ้าอ่านเร็วๆก็จะมี linking word นิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะใช่ไม่ใช่ headache headache ออกเสียงนิดนึง toothache นะครับแล้วก็ stomachache stomach ache ก็ได้นะครับเอาละทีนี้ เวลาเพื่อนถามว่าเราไม่สบายเราก็สามารถบอกได้ว่านี่เราปวดหัว headache headache ปวดฟัน toothache ปวดฟัน toothache ปวดท้อง stomach ache ปวดท้อง stomach ache stomach ache stomach ache นะครับ ง่ายเลยเห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลย stomach ache นะฮะ ใช่แล้วครับคุณผู้ฟัง ทบทวนนิดนึง How are you? I'm not very well. ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี อีกอันนึงไม่สบายเลย คือไข้เลยไม่สบายไม่สบาย อ่ะ ถ้าบอกว่าไม่สบาย I am sick เห็นไหมครับ จากตอนที่ผ่านมาเนี่ย ออกเสียงเลข 6 คือ sick ต้องมีเสียงข้างหลังนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเสียงข้างหลังอาจจะเป็นทำให้ลังเลหรือไม่แน่ใจก็ได้ คนฟังไม่แน่ใจว่าจะหมายถึงไม่สบาย หรือจะหมายถึงเลข 6 นะครับ I am sick นะครับ I'm sick. How are you? I'm sick ไม่สบาย How are you? เป็นยังไงบ้าง I'm sick ฉันไม่สบาย โอเคไหมอ่ะไม่สบายปุ๊บ อาจจะมีคนถามหรือถ้าเกิดว่าเราต้องการบอกว่าเราระบุเลยว่าเราปวดหัว เราปวดฟัน เราปวดท้อง ถ้าปวดท้องจำได้ไหมว่าอะไร ปวดท้องฮะ stomach ache นะครับ ปวดหัว headache ดีมากครับ ปวดฟัน toothache โอเค ทีนี้ถ้าเราอยากไปโรงพยาบาลนะครับ ถ้าเราอยากไปโรงพยาบาลจะทำยังไง เวลาเพื่อนถามว่า How are you? I'm not very well. I'm not very well ก็ไม่ค่อยดีนัก หรือ I'm not well ฉันรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ not well ไม่สบาย รู้สึกไม่โอเค รู้สึกไม่ดีฉะนั้นหรือจะบอก How are you? I am sick ไม่สบายไปเลยนะครับ I'm sick ซึ่งจะสามารถบอกได้ว่าI've got a stomach I have got ประโยคเวลาบอกว่าไม่สบายจะต้องจะใช้คำว่าจริงๆ stomach ache นี่ก็เข้าใจละปวดท้อง stomach ache ปวดท้องจบ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะขยายความหรือจะใช้ให้มันเป็นประโยคเนี่ยนะครับ จะใช้ประโยคนี้นะครับ I have got a อะไร I have got a headache. I have got a toothache. I have got a stomach ache. ลองดูไหมครับ ลองออกเสียงตามนะครับ I have got a headache. I have got a toothache. I have got a stomach ache. พูดยาวเลยนะครับ ติดกันเลยนะครับ I have got a headache. I have got a headache. I have got a headache. โอเค ต่อไปปวดฟันนะครับ I have got a toothache. I have got a toothache. I have got a toothache. ปวดท้องนะครับ I have got a stomach ache. I have got a stomach ache. I have got a stomach ache. ได้แล้วนะครับ ทีนี้ถึงว่าเราอยากไปโรงพยาบาลนะฮะ รู้สึกว่าพาฉันไปหาโรงพยาบาลที่ จะบอกว่ายังไง โรงพยาบาลภาษาอังกฤษว่าอะไร โรงอืม ใช่แล้วนะครับ hospital โรงพยาบาลภาษาอังกฤษคือ hospital ถ้าเกิดว่าเราอยากบอกว่าเพื่อนพาไปโรงพยาบาลหน่อย Please take me to the hospital Please bring me ก็ได้นะครับ Please bring me, please take me แล้วแต่จะใช้นะครับ Please bring me to the hospital หรือบอกอย่างนี้เลย I want to go to the hospital ฉันอยากไปโรงพยาบาลเนาะ I want to go ฉันอยากจะไป I want to go want แปลว่าต้องการ go แปลว่าไป หลักของภาษาอังกฤษอันนึงก็คือถ้ากริยาติดกัน2ตัวให้ใส่ to ตรงกลาง I want to go เห็นไหมฮะ I want to go โอเคนะครับ I want to go to อะไร to the hospital ก็ได้นะครับ I want to go to the hospital แล้วเพื่อนก็จะได้รู้ว่าอ๋ออยากไปโรงพยาบาลนี่เองนะครับ เอาละ I'm not very well นะครับ I'm not so well, I'm not well, I am sick, I've got a headache, I've got a toothache, I've got a stomach ache, I want to go to the hospital นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเออเนี่ยเราก็ไม่รู้เพิ่งเจอแล้วก็แบบดูท่าทางเพื่อนไม่ค่อยสบายดูท่าทางเพื่อนแบบว่าน่าจะเป็นไข้เราก็อยากรู้ว่าไปหาหมอแล้วยังประโยคที่ถามว่าไปหาหมอแล้วยังจะใช้คำว่าอะไรไปหาหมอแล้วยังสามารถใช้past simple หรือ present perfect ก็ได้นะครับ past simple คือ did you did you อะไรก็ได้ใส่ไปเลย did you ก็บอกว่าทำอะไร หรือ have you something นะครับก็สามารถใช้ได้แต่ว่าถ้าเกิดอันนี้เอาง่ายๆเลย did you went to see the doctor ก็ได้นะครับหรือ did you สามารถใช้กับทุกๆอย่างเลยนะครับเช่นถามว่ากินข้าวหรือยัง Did you have breakfast นะครับ Did you went ไม่ได้เพราะว่า did เป็นอดีตไปแล้ว Did you go to see a doctor? Did you see doctor? ง่ายไหม Did เป็นช่องสองของ do นะครับ Did you see doctor? See doctor ก็คือพบหมอนะครับ See doctor. Did you see doctor? ถามว่าเจอหมอแล้วยังเขาจะบอกว่า yes หรือ no yes I did, no I didn't นะครับก็จะเป็นประโยคที่ใช้ในการสอบถามเรื่องของอาการไม่สบายอาการป่วยไข้ไปหาหมอหรือยังอันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์เวลาเราอยู่ด้วยกันกับหลายๆคนเนี่ยนะครับส่วนแบบว่าไปต่างประเทศหรือมีคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยมาหาเราประโยคเหล่านี้ง่ายๆก็จะสามารถที่จะใช้ให้เราสามารถที่เราจะใช้ในการที่จะใช้ในชีวิตประจำวันว่าเราเป็นอะไรหรือสมมุติว่าเราไปต้องไปหาหมอแล้วอยู่ต่างประเทศเนี่ยครับแล้วเราต้องไปหาหมอเราก็ต้องบอกหมอว่าเราเป็นอะไรปวดอะไรเจ็บอะไรมาไม่งั้นหมอก็รักษาไม่ถูกเหมือนกันใช่ไหมครับ เอาล่ะ นี่ก็จบ section แรกของวันนี้เรื่องของการถามอาการเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องของการไม่สบายไปหาหมอแล้วก็ไปโรงพยาบาลนะครับ ทีนี้พี่มาตุจะขออนุญาตต่อเลยนะครับ เรามีเวลา อีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งนะฮะมีเวลาพอที่จะได้ความรู้ใหม่อีกชุดหนึ่ง วันนี้อีกอันนึงนะครับ เวลาพูดถึงเรื่องของถ้าพูดถึงเรื่องของ ทักทายเรื่องของการทักทาย ซึ่งมันก็จะมี hello อะไรเรียบร้อย ถามชื่ออะไรเสร็จก็จะมีอีกอันนึงก็คือ see you again อันนี้ทราบกันไปแล้วนะครับ see you later อีกอันหนึ่งที่สามารถใช้ได้นะครับ ซึ่ง สามารถใช้ได้ทั้งที่เราเพิ่งเจอกัน หรือเราเจอกันแล้วสนิทกันละ นะครับ สามารถใช้ คำนี้ได้นะครับ Have a nice day Have a nice day จริงอยู่ที่คำว่า have ขึ้นต้น แต่ไม่ได้แปลว่าประโยคนี้จะเป็นประโยคคำถามนะครับประโยคนี้แปลว่า have a nice day ก็คือขอให้ เป็นวันที่ดีอะไรแบบนี้นะครับ ขอให้เจอวันที่ดี ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณ have a nice day นะครับ have H A V E วรรค a อะนะครับ ก็คือ ตัว a ตัวเดียว แล้วก็วรรค nice nice have a nice หรือจะใช้คำว่า have a good ก็ได้ have a nice หรือ have a good เช่น have a good day have a nice day ได้เหมือนกันทั้งสองตัว นะครับ ก็ อาจจะเป็นตอนเช้าเราเจอกัน แล้วก็แบบว่าเป็นยังไงบ้างทักทายโอเคนะ have a nice day ขอให้เป็นวันที่ดี ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเธอ คือบางทีถ้าแปลแบบว่าตรงตัวนี้ก็ สื่อสารค่อนข้างจะลำบากอยู่นะครับ เพราะว่าบางวัฒนธรรมเนี่ยเราจะมีคำที่เราจะใช้ แต่ว่าบางวัฒนธรรมเนี่ยไม่มีคำนั้น อย่างเรามีคำว่าครับค่ะ แต่ภาษาอังกฤษไม่มีครับไม่มีค่ะ แต่ว่าเราก็ดู บริบทดูองค์ประกอบอื่นๆ ว่าประโยคนี้น่าจะมีคำว่าครับ น่าจะมีคำว่าค่ะ อะไรแบบนี้นะครับ คือบางอย่างแปลยาก แต่ว่าเอาเป็นว่าเราถือว่า ให้ความเข้าใจ นะ Have a nice day หรือ have a good day ลองใช้ดูนะครับ ตอนเช้า ถ้าเป็นไปได้ควรจะเป็นแบบว่าช่วงแรกของวันอะไรอย่างนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราไปส่งเพื่อนหรือรู้ข่าวว่าเพื่อนกำลังจะไปเดินทาง ไปที่ใดที่หนึ่งไปทำกิจกรรมอีกที่หนึ่งหรือต้องไปทำอะไรอะไรอะไรอีกที่หนึ่งเนี่ย เราสามารถจะใช้คำว่า have a nice trip เช่นออกทริปไปทำค่ายไปลงพื้นที่มีกิจกรรมอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้คำว่า have a nice trip ได้ trip ก็คือ T R I P T R I P trip นะครับ trip ทัวร์ไปเที่ยวไปเที่ยวเลย have a nice trip นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนมาอยู่ในประเทศไทยมีอีกอันหนึ่งน่าสนใจ Have a nice time ขอให้ เป็นช่วงเวลาที่ดี have a nice time here ที่นี่ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นประโยคหลาย ๆ ประโยคที่สามารถจะใช้เวลาที่เราจะบอกว่าแทนที่จะเป็นคำว่าโชคดีนะ ซึ่งคำว่าโชคดีนะก็ใช้ได้ครับ good luck G O O D วรรค L U C K good luck โชคดีนะครับ ก็ใช้ได้ Have a nice day ขอ have a nice time have a nice trip have a good day have a good time have a good trip ลองอ่านตามลองออกเสียงตามกันดีกว่านะครับ จะได้ฝึกในการสื่อสารด้วย เผื่อว่าเราต้องไปเจอสถานการณ์บางสถานการณ์ก็ลองใช้ บางทีลองใช้แล้วมันรู้สึกไม่ใช่ ก็อย่างน้อยเราได้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ ต้องลองใช้ในการใช้ฝึกภาษา มันต้องหาโอกาสที่จะใช้ในการฝึกฝนอะไรอะไรได้นะครับอ้าว have ออกเสียงตามเลย พี่มาตูจะเว้นช่วงให้คุณผู้ฟังได้ลองออกเสียงตาม เดี๋ยวจะมี 6 ประโยคนะครับ 6 ประโยค อ่ะ เริ่มนะครับ Have a nice trip have a nice trip ต่อไปนะครับ Have a nice time have a nice time ต่อไปนะครับ Have a nice day have a nice day เอาละทีนี้จะเปลี่ยนจาก nice เป็น good นะครับ Have a good trip have a good trip ต่อไปนะครับ Have a good time have a good time แล้วก็ have a good day have a good day ทีนี้มักจะมีหรือถ้าเกิดว่านึกอะไรไม่ออก หรือว่าอยากจะลองใช้คำอื่นก็สามารถใช้คำว่า good luck good luck luck แปลว่าโชคนะครับ good luck ก็แปลว่าโชคดี good luck นะครับ good luck good luck นี่เท่าที่เห็นนะฮะมักจะเขียนกันอยู่ในสมุด friendship ของเด็กม .6 <laughs> Good luck นะโชคดีนะ เราจะจากกันไปแล้วนะ อะไรแบบนี้นะครับขอให้โชคดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือจบการศึกษาหรือส่งย้ายที่ทำงานปลดเกษียณ คุณผู้ฟังสามารถใช้ good luck ได้เลยนะครับนะ แล้วก็ต่ออีกนิดนึงไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ใช้คำว่า enjoy enjoy E N J O Y enjoy enjoy your enjoy วรรค Y O U R your ของเธอ enjoy your day enjoy your trip enjoy your time ใช้ได้เหมือนกันนะครับ enjoy your day ลองดูพร้อมกันอ่ะ enjoy your ทีละอัน day trip time นะครับ เอา day ก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นคำว่าtrip แล้วก็จะเป็นคำว่า time อ่ะ enjoy your day นะครับ enjoy your trip แล้วก็ enjoy your time พร้อมออกเสียงตามพี่มาตูนเนาะ enjoy your day enjoy your day ต่อไปนะครับ enjoy your trip enjoy your trip enjoy your time enjoy your time จะต่างกันนิดหนึ่งครับ เช่น have a nice trip ขอให้เจอทริปดีๆ enjoy your trip ดูสนุกสนานมากขึ้น ขอให้ทริปนี้เป็นทริปที่สนุก ประมาณนั้นเลยนะครับ แต่อีกอันหนึ่งมื้ออาหารภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า meal M E A L หลายครั้งที่เจอก็ใช้คำว่า enjoy your meal ก็คือขอให้ไม่ได้ให้สนุกกับอาหารนะครับ <laughs> ขอให้รับประทานอาหารอย่างมีความสุข ออกเชิงนั้นนะครับ enjoy your meal ก็มักจะบอกก่อนที่จะเริ่มรับประทานอาหารนะครับ เช่นพิธีกร ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นพิธีกรภาษาอังกฤษแล้วกำลังจะนำทุกท่านเข้าสู่การรับประทานอาหาร หลังจากที่มีพิธีเปิดพิธีนู่นนี่นั่นเสร็จเรียบร้อยกำลังจะรับประทานอาหารสามารถใช้ประโยคนี้ได้เลยครับ Please enjoy your meal ออกเสียงตามอ๋อโอเค มีคนอยากออกเสียงตามนะครับ ได้เลย Please enjoy your meal. Please enjoy your meal เป็นการบอกว่าขอให้รับประทานอาหารอย่างมีความสุข ซึ่งก็ยังจะสามารถพอจะสามารถใช้ได้เวลาเสิร์ฟอาหาร แต่เท่าที่ดูยังไม่เคยถ้าเป็นแบบทางการเลยเนี่ยเสิร์ฟตามร้านอาหารอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เอาไว้เพื่อความปลอดภัยเอาแบบสนิทกันแล้วหรือว่าคนมาที่บ้านแล้วก็เราก็จัดอาหารให้ Please enjoy your meal Please enjoy your food ก็ได้นะครับ food ที่แปลว่าอาหารหรือ please enjoy your drink นะครับขอให้มีความสุขกับการรับเครื่องดื่ม ขอให้มีความสุขกับการดื่มเครื่องดื่มที่เราจัดเตรียมให้หรือดื่มเครื่องดื่ม นั้นนั้นนี้นี้นะครับ Enjoy your food, enjoy your meal, enjoy your drink, enjoy your time, enjoy your day, enjoy your trip นะครับย้อนไปที่ have a nice day, have a nice trip, have a nice time, good luck นะครับแล้วก็ต้นชั่วโมงช่วงแรกของวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องของอาการการไม่สบายเวลาเราจะบอกเพื่อนก็คือI'm not very well, I'm not well, I'm sick, I've got a headache, I've got a toothache, I've got a stomach ache, I want to go to the hospital. Did you see the doctor? Did you see a doctor? นะครับนี่ก็เป็นข้อมูล 2 เรื่องเลยทีเดียววันนี้นะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับอาศัยการจำเอาแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมเอานะครับวันนี้ก็ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับก็ขอให้คุณผู้ฟังติดตามรายการ ติวเตอร์ออนแอร์ กับสถานีวิทยุมอ.ปัตตานีนะครับได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พี่มาตูเองต้องขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไปก่อนอย่าลืมนำภาษาอังกฤษไปลองใช้เพราะว่าการฝึกภาษามีความจำเป็นมากๆคือการได้ลองใช้การได้ใช้งานไม่งั้นภาษาจะเป็นทักษะหนึ่งที่สามารถลืมได้การทบทวนเป็นสิ่งจำเป็นการฟังวิทยุจากรายการ ติวเตอร์ออนแอร์ แล้วเนี่ยก็มีการ short note บ้างก็จะดีนะครับ short note ไว้บ้างอะไรบ้างก็จะดีแล้วก็เอามาทบทวนแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับหนังสือ อะไรก็ตามหนังหรือเพลงหรืออะไรที่คุณผู้ฟังชอบในการที่จะเอามาใช้ในการฝึกฝนภาษาอังกฤษของคุณผู้ฟังเองก็เอามาใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งรายการที่อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ย ได้มีภาษาอังกฤษหนึ่งภาษาเป็นความสามารถพิเศษที่ใช้ในการสื่อสารได้วันนี้พี่มนตุขอลาไปก่อนนะครับ Good luck สวัสดีครับ